สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปการพูดคุยกัน หลังจากดูหนัง Civil War มาครับผมหรือว่าดูอีเวนต์มาก็ตาม ซึ่งในคลิปนี้นะครับต้องย้ำไว้ก่อนเลย มี spoil แน่นอนครับ หากใครยังไม่ได้ดูหนังนั้นก็ปิดก่อนไปได้เลยครับ ไว้ค่อยมาดูกันทีหลังก็ได้ โดยเรื่องราวที่จะพูดกันในวันนี้นะครับก็คือหนังมันเป็นยังไง ไอ้ตรงนี้มันเป็นยังไงชอบตรงไหน ฉากแอคชั่นเป็นยังไงฉากนู้นฉากนี้พูดกันถึงหนังครับ ว่ามันแบบว่าทำมาดีขนาดไหน ออกมาเทียบกับเรื่องอื่นๆ แล้วเป็นยังไงอะไรก็ว่ากันไปครับ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ดูนั้นปิดออกไปก่อนได้เลย และตอนนี้เรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่า แน่นอนใครดูหนังเรื่องนี้แล้วจะรู้นะครับผม main หลักมันโฟกัสไปที่ Winter Soldier เต็มๆเลย แค่เปิดเรื่องมาก็เป็นฉาก Winter Soldier แล้ว ซึ่งเราก็รู้ได้เลยทันทีครับผมว่าเรื่องนี้แม่งไม่เหมือน comic แน่นอนแล้ว ผมก็ดูไปเรื่อยๆครับ แต่ต้องบอกก่อนตอนผมดูนี่คือปวดคอสัตว์ได้แถวหน้าสุด แม่งก็เลยแบบดูแบบลำบากนิดหน่อยไม่ได้อินขนาดนั้น แต่ก็สนุกดีครับโดยรวมทั้งหมดมาพูดถึงเรื่อง conflict เลยดีกว่า conflict ในเรื่องเนี่ยตอนแรกคิดว่ามันจะตีกันเพราะสนธิสัญญาโซโคเวียครับที่แบบกัปตันไม่ยอมเซ็น แต่ไอรอนแมนนั้นจะยอมให้ได้อะไรแบบนี้พยายามมาโน้มน้าวอยู่หลายรอบ แต่ทว่าเรื่องราวกลับกลายเป็นว่าไอการตีกันเนี่ยไม่ใช่เพราะไอเรื่องนี้เลยตีกันเพราะ Winter Soldier ล้วนๆเลย Winter Soldier หรือบักกี้นั้นถูกใส่ร้ายครับไอคนก็เข้าใจผิดรัฐบาลมึงก็โง่เนาะแบบเจอภาพภาพเดียวปุ๊บสรุปด่วนเลย Winter Soldier แม่งเป็นคนฆ่าแน่ๆ ทุกคนก็ไล่ล่า Winter Soldier หมดเลยไอไอกัปตันนี่ก็ต้องไปช่วยเพื่อนดิเพื่อนกูไม่ได้ทำผิดซะหน่อย ซึ่งเอาจริงๆ Winter Soldier เนี่ยน่าแบบน่าสงสารสุดในหนังเรื่องนี้ละคือหนึ่งนะครับอ่ะเป็นคนเลวก็จริง แต่ถ้าว่าไอตอนเป็นคนเลวเนี่ยเขาไม่รู้ตัวเลยเขาโดนล้างสมองถูกคำสั่งเปิดออกมาปุ๊บไม่มีสติแล้วกลายเป็นไซบอร์กฆ่าคนอย่างเดียวเลยไอ้นี่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าว่าตอนเขากลับกลายเป็นคนเนี่ยเขาก็แบบฟื้นขึ้นมาชิบหาย กูทำอะไรไปบ้างวะเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรเลย กูเป็นคนดีแท้ๆแต่ถ้าว่ากูถูกทุกคนตามล่าอยู่ เพราะไอสิ่งที่ไอ ตัวร้ายใส่ให้กูสั่งไปทำซึ่งกูก็ไม่รู้ตัว ทุกคนเลยล่ากูเข้าใจผิดคิดว่ากูเป็นคนทำหมด และไอ้เรื่องล่าสุดนี้กูก็ไม่ได้ทำด้วย แค่มีคนปลอมตัวเป็นกูไปทำทุกคนก็เชื่อหมดว่ากูทำคืออะไรเนี่ยทุกคนลุม Winter Soldier หมดเลย น่าสงสารมากๆอะผมดูแล้วผมยังสงสารแทนเลย เพราะฉะนั้นนะครับผมผมจะกำหนดว่าไอ้ Winter Soldier เนี่ยเป็นตัวที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องนี้ ทีนี้มาคุยเรื่องอื่นกันต่อดีกว่า ไอ้ตัวละครที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย Black Panther เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้อยู่ทีมอะไรหรอก Black Panther นี่คือเป้าหมายคือล่าไอ้ Winter Soldier อย่างเดียวเลยเนี่ยเพราะเข้าใจว่า Winter Soldier นั้นไปฆ่าพ่อของเขาครับ แต่จริงๆ Winter Soldier ก็ไม่ได้ฆ่าเห็นไหมซวยอีกแล้วโดนตามล่าเฉยเลย และไอ้ Black Panther นี่ก็ไม่ได้กระจอกนะตามล่าแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายสุดๆอะเอาเป็นว่าแม่งซวยชิบหายอะมาดูเรื่องสไปเดอร์แมนกันต่อเลยแล้วกันสไปเดอร์แมนนี่คือเป็นตัวแย่งซีนสุดๆอะแม่งฮาเหี้ยๆผมโคตรชอบตัวเนี้ย มันอาจแบบเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนรูปลักษณ์สไปเดอร์แมนที่เราเคยเห็นกันในหนังไปหมดเลย แบบตอนเห็นหน้าแรกๆนี่คือแบบมันจะดีเหรอวะทำสไปเดอร์แมนออกมาแบบนี้เนี่ย ไปไปมาๆครับชอบเลย โอ้โห เด็ดมาก ไหนๆจะสไปเดอร์แมนอีก บวกป้าเมย์เข้าไปด้วย โอ้โห เป็นแบบ perfect combination นะ Marvel นี่แบบ cast คนได้เก่งมากครับ ผมชอบ Marvel ตรงนี้แหละ ทีนี้ คุยเรื่องไร้สาระกันมานานแล้วมาคุยเรื่องการแบบการดำเนินเรื่องการดำเนินสิ่งต่างๆในหนังดีกว่า Marvel นั้นจัดฉากได้ลงตัวมากๆครับฉากแอคชั่นเท่านี้ฉากตลกเท่านี้สอดแทรกมุกเข้ามาตลอดครับผมแล้วก็ปูทางได้อย่างดีแนบเนียนตั้งแต่เริ่มเรื่องอย่างตอนที่โทนี่เปิดเรื่องมาเนี่ยที่เขาไปสัมมนาเขาก็โชว์ถึงการแบบย้อนเวลาไปแบบเขาเรียกว่าอะไรวะย้อนความทรงจำไปดูความทรงจำเก่าๆของตัวเองอยู่ซึ่งความทรงจำนั้นคือความทรงจำของพ่อแม่ซึ่งมันจะมาผนวกปมในตอนจบครับอะไรแบบนี้มันปูทางมาดีมากๆเลยผมชอบมากและอารมณ์ของตัวละครเนี่ยเล่นกันดีมากโดยเฉพาะตอนจบผมชอบมากเขาโชว์ถึงความว่าแบบถึงเป็นฮีโร่ก็จริงฮีโร่ก็ไม่ได้เป็นดีตลอดเวลาฮีโร่ก็เป็นคนเหมือนกันฮีโร่ก็ถูกอารมณ์ควบคุมได้อย่างโทนี่อย่างเงี้ยเจอเรื่องที่แบบเจ็บใจมากๆเขาก็มีหลุดได้เหมือนกันเลยต่อสู้กับ Captain America อะไรแบบนี้ก็โชว์ให้ดูนะครับว่าฮีโร่ก็ไม่ใช่คนดีเสมอไปทีนี้มาพูดถึงวายร้ายในหนังบ้างดีกว่าครับผมบารอนเฮลมุตซีโมนั่นเองซึ่งเขาคนนี้นะครับช่างแตกต่างกับในโลก comic เหลือเกินแต่ถ้าว่าผมกลับชอบในเวอร์ชันหนังมากกว่าซะอีกในเวอร์ชันหนังเนี่ยถือเป็นหนึ่งในวายร้ายที่ดีที่สุดตั้งแต่ Marvel เคยทำมาเลยก็ว่าได้และผมกล้าพูดเลยเป็นวายร้ายคนเดียวด้วยที่ทำภารกิจสำเร็จยึดครองได้สำเร็จทำแบบภารกิจของเขาได้สำเร็จอ่ะคือเขาทำให้อเวนเจอร์แตกกันได้อ่ะเป็นคนเดียวที่ทำสำเร็จจริงๆคนอื่นไม่ว่าจะโจมตียังไงก็สุดท้ายก็แพ้ฮีโร่ของเราอยู่ดีอันนี้ถึงแพ้แต่ก็สำเร็จไปแล้วผมชอบคำพูดของบารอนซีโมมากที่เขาบอกว่าเนี่ยทำลายแบบถ้าสู้กับศัตรูเนี่ยทำลายพวกเขาไปเดี๋ยวพวกเขาก็ลุกขึ้นมาสู้ได้ใหม่แต่ถ้าทำลายจากข้างในเนี่ยมันคือแบบตายพังไปเลยอะไรแบบเนี้ยแนวคิดเขาเจ๋งมากครับและแบบด้วยการที่ผนวกปมต่างๆมามีประวัติ background ที่น่าสงสารกล่าวให้ถึงว่าความแค้นถึงครอบงำตัวของเขาทำให้เขานั้นโกรธแค้นอเวนเจอร์มากๆอยากทำลายอเวนเจอร์มากๆโดยเหตุการณ์ก็ประมาณที่ดูกันมาแหละครับคือครอบครัวเขาตายเพราะเหตุการณ์ที่อเวนเจอร์นั้นไปต่อสู้กับอัลตรอนซึ่งจะโทษอเวนเจอร์ก็ถูกแล้วครับผมเพราะอัลตรอนนั้นก็เกิดมาจากอเวนเจอร์ไม่ใช่แบบเอเลี่ยนมาบุกโลกแล้วอเวนเจอร์ไปช่วยปุ๊บแล้วตึกบาลาบ้านช่องถล่มพังมาทับคนตายอย่างนี้ผมก็ยังพอรับได้ครับแต่คืออันนี้ครับผมอัลตรอนเนี่ยก็เกิดจากโทนี่สตาร์คครับทำให้เหมือนว่าอเวนเจอร์นั้นกลายเป็นตีกันเองทุกอย่างก็อยู่ในอเวนเจอร์หมดความผิดทุกอย่างนั้นก็เข้าที่อเวนเจอร์หมดอยู่ดีครับก็เข้าใจครับว่าทำไมเขาถึงแค้นขนาดนี้และนี่นะครับก็เป็นเหตุผลทำให้ผมชอบซีโมในหนังมากๆทีนี้มาดูอย่างอื่นกันดีกว่าผมก็สังเกตครับผมว่าหนังมันก็พยายามจะปูเรื่องไปถึงเรื่องต่างๆแอบเผยข้อมูลมาลับข้อมูลนิดข้อมูลหน่อยมาเสมอท่านผู้ชมหลายๆคนก็คงสังเกตเหมือนผมแบบในตอนที่วิชั่นพูดถึงเรื่อง Mind Gem ที่ติดอยู่บนหัวเขาเนี่ยซึ่งคนดูหนังปกติที่เขาไม่ได้อ่าน comic เขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ Mind Gem เนี่ยคืออะไรซึ่งวิชั่นเนี่ยก็จะทำให้เราอยากรู้ครับแบบสงสัยจังไอ้ที่ติดอยู่บนหัวทำอะไรได้บ้างผมอยากจะเข้าใจมันจังซึ่งคนที่ดู comic ก็จะแบบโอ้โหมันเจ๋งว่ะนี่คือ Mind Gem แน่ๆเดี๋ยวมันจะไปรวมเป็น Infinity Gauntlet นะซึ่งไอ้คนที่ไม่รู้นะครับมันก็จะไม่รู้ต่อไปครับผมมันก็แบบมันคืออะไรวะแล้วมันมันก็จะมารู้ทีเดียวในหนังภาคต่อครับผมและพอมันรู้เนี่ยโอ้โหมันก็จะแบบมี feel ว่าอ๋อไอตอนที่วิชั่นพูดในภาค Captain America ไงมันทำอย่างนี้ได้มันทำอย่างงู้นได้ เช่นเดียวกับตอนใน Guardian of the Galaxy ครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอก orb ที่มันหามาเนี่ยคืออะไร พอไปเจอ Collector เท่านั้นแหละ รู้เลยมันคือ Infinity Gem แล้วก็มีการบอกมาให้ด้วยนะว่าแบบมีอันนู้นมีอันนี้มีแบบใบ้ๆมาให้ครับ และผมว่ามันก็คงมารวมกันในภาค Infinity War นะครับผม ธานอสก็คงไปรวบรวมมาแต่ละชิ้น แล้วก็มารวมกันเป็นถุงมือของเขา ซึ่งทุกคนนั้นก็คงแบบ ว้าว มันเจ๋งมากๆ Amazing สุดๆ Marvel แม่งสุดยอด ปูเรื่องมาดีมากๆ อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งด้วยเหตุนี้เองนะครับ Marvel นั้นการตลาดดีมากครับ คนก็จะมาเริ่มมาอ่าน comic หาอ่านในเว็บอะไรอย่างนี้ เฮ้ย ไอ Infinity Gem เนี่ยคืออะไร ก็ต้องมาอ่าน comic ของเขาอีกอะไรแบบนี้ แล้วก็พูดถึงหนังภาคต่อของ Black Panther กันดีกว่า ผมคาดเดาเอาเองนะครับ คืออย่าง Black Panther ในการ์ตูนเนี่ยในโลก comic มันมีมาอยู่นานแล้ว มันเป็นทีชาร่ามานานแล้ว แต่คือในหนังนะครับผมเรื่องราวก็คงแตกต่างออกไป เรื่องราวคงจะโฟกัสไปที่แบบประเทศวากันดาเป็นยังไง Black Panther ปกครองยังไง เขาจะสู้กับใครศัตรูของเขาเป็นอะไรอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าเนี่ย Black Panther ในหนังมันต้องเริ่มใหม่หมดเลย เขาเพิ่งเป็นกษัตริย์เมื่อแบบตอนเหตุการณ์เนี้ยพ่อเขาเพิ่งตาย เขาก็เพิ่งแบบได้เป็นกษัตริย์ เขาก็ต้องมาเริ่มใหม่ เรียนรู้การปกครองปกครองประเทศยังไง ประเทศมีอะไรดี จะมีใครมาลุกรานประเทศเขาไหม อะไรก็ว่าไปครับผม เรื่องราวของวากันดาเนี่ยก็ได้มีโผล่มาเล็ดลอดๆมาสักพักหนึ่งแล้วใน Marvel Universe เนี่ย โดยอย่าง Age of Ultron ครับผม ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ตอนที่อัลตรอนนั้นไปตามหา Ulysses Klaue เพื่อหาแร่มาจาก Ulysses Klaue เนี่ย แร่นั่นก็มาจากวากันดานี่แหละครับ ซึ่งนั่นนะครับเป็นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มันสอดแทรกเข้ามา ซึ่งคนดูก็จะแบบเริ่มอ๋อไปเรื่อยๆแบบอ๋อไอ้นี่มันมาจากอันนู้นนะไอ้นู่นมันมาจากอันนี้นะ อะไรแบบนี้ครับผม และเราก็คุยกันมาพอหอมปากหอมคอแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากพูดเรื่องอะไรเพิ่ม อยากพูดรู้อะไรกันเพิ่มเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ แบบผมอาจจะพูดไม่หมด อาจจะสังเกตไม่หมด ท่านผู้ชมก็ลองแบบเออพี่ขาดตรงนี้ไปนะ ผมดูมาเนี่ยสังเกตตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะ อะไรแบบนี้ เออลืมพูดเรื่อง Captain America เลย มันจะเหี้ยไปไหนวะ ไปเอายายเขาแล้วมาเอาหลานเขาต่ออีก <laughs> ลืมพูดเลยเรื่องนี้ แต่โอ้โห ชารอนคาร์เตอร์นี่เลือกตัวแสดงได้ดีมากครับ จริงๆผมชอบไอ้คนแสดงคนนี้อยู่แล้ว เพราะมันไปแสดงเรื่อง Revenge ที่เป็นซีรีส์ครับผม เขาแสดงเป็นเอมิลี่จอนเป็นแบบนางเอกในเรื่องนั้น ซึ่งผมก็ชอบเขามาอยู่แล้ว แล้วพอมาเจอในไอ้กัปตันนี่อีกโอ้โห ชอบเลยอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งก่อนจะจากกันเนี่ยขอโปรโมทซีรีส์ก่อนเลย Revenge นี่สนุกมากครับ รีบไปดูเลย จริงๆผมเป็นคนชอบดูซีรีส์นะครับ วันนี้เหมือนแบบไม่ค่อยได้ความรู้อะไรมากเลยขอถือโอกาส แนะนำคนดูให้ไปดูซีรีส์กันบ้างดีกว่า มันสนุกมากครับ เพราะผมชอบดูมากๆ มีเรื่องแนะนำก็แบบถ้าเริ่มดูเลยนะ ก็ Prison Break อะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูได้ Game of Thrones Vampire Diary ก็สนุกนะ Breaking Bad อย่างเงี้ยสนุกมากๆครับ แต่ถ้าใครอยากดูซีรีส์แล้วยังเป็นแฟน comic อยู่ด้วยเนี่ย อยากดูเรื่องที่มันต่อเนื่องกัน ไปดูพวก Agent Shield ก็ได้ครับผม Daredevil อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นจักรวาลหนังเหมือนกันครับ แบบว่าไอ Agent Shield เนี่ยมันจะพยายามทำเรื่องให้ต่อจาก Avenger อะไรแบบนี้ ก็จะมีเรื่องราวฮีโร่ต่างๆ เข้ามาปะปนอยู่เรื่อยๆครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสนุกเหมือนกัน แต่ผมยังไม่ได้ดูอะไร ไปเยอะขนาดนั้นก็ยังพูดมากไม่ได้เดี๋ยวว่างๆจะไปดูในปิดเทอมนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วล่ายาวไร้สาระกันมาเยอะมากแล้วเนี่ยก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนไม่พอใจอะไรยังไงแบบอยากด่าอยากอะไรก็บอกกันมาได้นะครับจะได้ไปปรับปรุงแล้วก็แบบขาดตกบกพร่องอะไรก็เสริมเติมกันมาได้อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ